ตื่นได้ยังอะคนสวยอะ ฮะคนสวยตื่นได้ยังคะ คนสวย คนสวยคนสวยตื่นตั้งนานแล้วให้แม่มาทำเป็นดราม่าถามอะ ฮะคนสวยลุกมาแล้วลุกลุกอึ๊บอึ๊บยืนขึ้นแล้ว แล้วก็ แบบนี้แหละนี่ตื่นมาก็จะกระเซาะกระเซิงแบบนี้นะคะเห็นไหม หูเหอสภาพนี่คือสภาพพี่เพลินนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ Good morning ก่อน Good morning อีกข้างหนึ่ง Good morning อ่ะสองข้างก็ได้สองข้าง Good morning สองข้างน่ารัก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 ไงน่ารักน่ารักอ่ะ น่ารักแล้วแล้ว Good morning ฟืบ เดี๋ยวทำเหมือนเดิมหนูไปเอาพี่ชิบะในตะกร้าให้แม่ก่อนไปเอาน้องชิบะในตะกร้านะตุ๊กตาชิบะนะในตะกร้านะในสุดในสุด นู่นนู่นข้างในข้างในในเลยนั่นน่ะนอนอยู่อ่ะ yes ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันนึง ในตะกร้าในตะกร้าเอาใหม่เอาใหม่นู่นน่ะข้างในสุดเลย ตั้งสติลูกในตะกร้าในตะกร้า yes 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 อ่ะ อีกทีนึง น่ารักที่สุดเลย แล้วอีกรอบได้ป่ะหนูไปเก็บตุ๊กตาพระจันทร์ให้แม่ก่อนที่พื้นนะตุ๊กตาสีฟ้านะพระจันทร์ yes yes เก่งค่ะ อ่ะอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งไปเดี๋ยวลงข้างล่างกันจิ๋วอยู่ข้างล่างคนเดียวละเดี๋ยวลงไปดูน้องโอเค เร็ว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  ไหนน้องอยู่กับใครน้องอยู่กับป้าจันเหรอ อ้าวโอ้โหยรอดมาจากตรงไหน เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้พี่เพลินก่อนพี่เพลินรอตรง รอตรงนี้อย่าแม่ทำให้ไม่ต้องคาบไปเพราะว่าปิดอยู่ ไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้รอตรงนั้นไม่ต้องมา รอนะสั่งให้รอก็ต้องรอ รู้เปล่า เอามาแล้วมาแล้วไหนถอยถอยก่อนอ่ะพี่เพลินพี่เพลินเดี๋ยวพี่เพลินต้องใส่วิตามินก่อนลูก เดี๋ยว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 เอานั่งลงนั่งลงเอามาไม่ต้องหวัดดีแล้วป่ะ จิ๋วกินแล้วจิ๋วห้ามแย่งพี่เพลิน ไม่ต้องข้ามไปนะ เข้าใจไหม ไม่ต้องข้ามไป ไม่ข้ามไปแต่ขึ้นมา ลิงเลี้ยงลูกลิงเนี่ยเอาลูกลิงมาเลี้ยง ลิงชัดๆนั่งดีๆดิ นั่งดีๆนั่งลง นั่งลงรู้จักบ่อนั่งอ่ะ sit down sit down sit จิ๋ว จิ๋ว นั่งลง นั่งลง โอ้โหแต่พี่นี่คือนั่งแบบนั่งแล้วนั่งอีก ดู น้องนี่นั่งลงหันสันนั่งลงก่อน เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวพี่เพลินช้าๆ ค่อยๆเคี้ยว พี่เพลินค่อยๆเคี้ยวโอ้โห เอาไปหมดแล้วลูกไปไปไปพอ ไม่ต้องไปกระโดดข้ามไปหาป้านะ ดูตามัน <laughs> มันร้องอีดอีดอยู่ตั้งนานแม่หัวจับกล้องมาถ่ายกว่าจะเดินมาถึงแล้วเดินมาแบบสงบอ่ะมันก็เลิกร้องแล้วอ่ะ มันละเมอร้องอีดอีดอยู่3อีดดังลั่นห้องเลย จนพาเพลินตื่นมามองหน้าโอ้โห กว่าจะเดินมาถึงลูกลูกก็หายร้องละท่านอนแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของจิ๋วมาก เห็นไหมแต่เล็กแต่น้อยนอน <laughs> นอนไฝ่ห้าง โอ้ยลูกน้อยหอยสัง อย่าไปเบียดพี่เพลินเขานัก นะรู้ป่ะให้พี่เพลินเขานอนสบายๆมั่ง นอนต่อไม่รอแล้ว <laughs> ใครกินข้าวมั่ง <laughs> คิดว่าพี่เพลินจะลุกก่อน จิ๋วแอบซ่อนอยู่เหรอ นั่นขนแม่เห็นเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะอย่านะ พี่เพลินไปยืนรอเดี๋ยวมัดตูดก่อนที่รักมัดก้นก่อนจ้ะจิ๋วจิ๋วจิ๋วไม่เกะกะไม่ขวางไม่ขวางจิ๋วไม่กินข้าวใช่ไหมดูมัน จิ๋วไม่กินข้าวใช่ไหม อ่ะหนูไปเอาตุ๊กตามาสิ เดี๋ยวจิ๋วมันก็เอาไปทิ้งไว้มันไม่แย่งหนูหรอกมันคาบของอยู่เห็นไหม เอาไปคนละอันเลย เนี่ยเอาไปสิ อย่าแย่งพี่เพลินนะ จิ๋ว จิ๋วจิ๋ว จิ๋ว แอ๊ะ เชื่อฟังแม่มาก ต้องแย่งเขาตลอด วู้ ไป เขายิ่งอ่อนแออยู่ หัวกันอีกแล้วทุกคน เออ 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 ไม่มีใครยอมใคร ดูเสร็จเลยจิ๋ว เขางับหัวแล้ว เออ เออ พาเพลินพาเพลินจัดการอย่าให้ข่มได้อย่าให้น้องข่มได้ลูก พี่ก็ต้องเป็นพี่ จัดการทับมันเลย ทับมันให้ขี้แตกเลยจิ๋วเป็นน้องก็ต้องยอมพี่เพลิน ดูดูดู อย่างอีก นี่ ข่มเขาจังเลยนะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ ไปนอนแม่จะพาปูที่นอนลงไปสะบัดขนแล้ว โอ้โห แต่ละวัน นี่ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยเจ็บหัวไปหมดแล้วใช่ไหม เฮ้อ ไปนอน เล่นแล้ว เล่นกับพี่เพลินไป ไปสิไม่เอาไปเล่นกับพี่เพลินเพลินเขารอเล่นอยู่น่ะ ไปเล่นกับพี่เพลิน มา ไปนู่นเลยเหมือนพี่เพลินเขารอเล่นลูกบอลอยู่น่ะไป อะไรของเองเนี่ย จิ๋ว บอกว่าไม่เล่น ไม่เล่นไง ไม่เอา <laughs> ไปเล่นกับพี่เพลินไป จิ๋ว พลังไม่หมดสักทีวะฮะ อะไรเนี่ยพอล้มตัวลงนอนแล้วเอาเชียร์ นู่นไปนั่งกับพี่เพลินเห็นไหมนั่งสวยยิ้มหวานดูอย่างเดียวเลยน่ะ พี่เพลิน นั่งสวยยิ้มหวานอยู่อย่างเดียวเลยเอาน้องไปจากแม่หน่อยเร็วช่วยแม่หน่อยเร็ว เนี่ยมันกวนแม่ โอ๊ยโอ๊ย จิ๋วเอ้ย เฮ้ย ไปคนสวยไปนอนเอานะไปนอนก็ได้ปะเอาน้องไปนอนได้ไหมแม่จะนอนดูซีรีส์แล้วเร็วๆนี่เสร็จแม่ เสร็จจิ๋ว ยังอีกยังไม่หมดแรงอีก ไอ้คนโตนี่ไม่ใช่อะไรนะมานั่งยิ้มยิ้มเนี่ยจะเอาขนมนั่นน่ะ ให้แล้วขนมค่าปิดร้านเนี่ยค่าลงมานอนเนี่ยให้แล้วไม่ต้องแล้วเข้าใจอะป่ะ เข้าใจไหมพอแล้วพอมั่ง กินจนดากบานแล้วเนี่ย พอเลยจิ๋วก็พอจิ๋วก็พอพอจบทั้งคู่ไม่ต้องมาทำหน้าหวานไม่ต้องมาทำหน้าแบ๊วให้กินไปแล้ว อย่ามาเลียปากรอป๊ามาเดี๋ยวป๊าก็มาไปกินกับป๊านู่น ดูมันนะ ไปไม่เอาพี่เพลินจะนอนตรงนี้ก็นอนจะนอนทับแม่ก็นอนนอนไปเลย เห็นว่าดูความมันอะ อะไรวะเนี่ย ดูพี่เพลินอ้อนแม่ให้แล้วไม่ต้องเลย ไม่เอาไป ก็อะไรวะ ฮะ ฮะ นี่เนี่ยอีขี้แหล่ โอ้ ปัดโธ ดูมันนะทุกคนแต่ละคืนกว่าจะได้นอน เนี่ยอันนี้ก็อ้อนจะกินอย่างเดียวคนโตเนี่ยไอ้คนเล็กก็จะเล่น ไม่มีหมดแรงหมดอะไรมั่ง มาพี่เพลินนอนนะคะแม่ไม่ให้แล้วอย่าป๊ามาหนูก็กินกับป๊าโอเค โอเค ไปไปไปจิ๋วไป จบจบจบ ไปไปไป